สวัสดีครับ ข่าวเศรษฐกิจการเงินวันนี้ผมมีเรื่องมาเล่าให้ฟังครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับผม กระทรวงคมนาคม เร่งดำเนินการนโยบายรถไฟฟ้า ยี่สิบบาทตลอดสาย เพื่อเป็นการลดค่าใช้จ่ายและค่าครองชีพในการเดินทางของพี่น้องประชาชน และเป็นการส่งเสริมการเดินทางด้วยระบบขนส่งสาธารณะอย่างเต็มรูปแบบ ขณะนี้ความคืบหน้านโยบายใกล้เสร็จสมบูรณ์แล้ว ปัจจุบันมีสายสีม่วงและสายสีแดงเริ่มใช้สิทธิ์ ยี่สิบบาทตลอดสายไปแล้ว เมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมา ส่วนสายอื่นจะเริ่มใช้ได้ในวันที่ สามสิบ กันยายนนี้ พร้อมให้ลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐภายในเดือนสิงหาคมนี้ เรามาต่อกันด้วยหุ้นของผู้นำยานยนต์ไฟฟ้าของจีนอย่าง BYD ร่วงหลังมีรายงานว่าได้ลดการผลิตและแผนการขยายที่ล่าช้า บริษัทได้ชะลอการผลิตและเลื่อนแผนการขยายธุรกิจ ซึ่งเป็นการกลับทิศทางกลยุทธ์การเติบโตเชิงรุกที่เคยวางไว้ ได้ระบุรายละเอียดไว้ว่า BYD ได้ยกเลิกกะกลางคืนและลดกำลังการผลิตลงอย่างน้อย หนึ่งในสามที่ของโรงงาน สี่ แห่งในจีน นอกจากนี้ยังเลื่อนการเพิ่มสายการผลิตใหม่ ซึ่งเป็นมาตรการที่มุ่งจัดการสินค้าคงคลังที่เพิ่มขึ้นและลดต้นทุนการผลิต พรุ่งนี้จะมีข่าวเศรษฐกิจการเงินอะไรที่น่าสนใจ ไว้พรุ่งนี้ผมจะมาเล่าสรุปสั้นๆให้เพื่อนๆฟังอีกนะครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ